ครับเรื่องต่อไปที่เราจะคุยกันนะครับก็คือเรื่องมหาปรินิพพานนะครับมหาปรินิพพานเนี่ยมีรายละเอียดอยู่ในคัมภีร์มหาปรินิพพานสูตรในสุตตปิฎกทีฆนิกายนะครับเล่าเรื่องโดยละเอียดตั้งแต่พระพุทธเจ้านะครับเสด็จไปจากเมืองราชคฤห์ไปสู่เวสาลีแล้วก็ท้ายสุดแล้วก็ไปสู่ที่เมืองกุสินารานะครับก่อนที่จะปรินิพพานนะครับคราวนี้ สัญลักษณ์ของการปรินิพพานมีอะไรบ้างอันแรกคือสถูปนะครับคือเนินดินฝังศพที่เราเคยได้เรียนกันไปตั้งแต่วิชาเซอร์เนะแล้วนะครับคราวนี้ เนินดินฝังศพเนี่ยถูกใช้เป็นตัวแทนของการปรินิพพานเนี่ยในศิลปะอินเดียโบราณและอมราวดีในช่วงที่ยังไม่มีพระพุทธรูปเป็นรูปมนุษย์นะครับหรือแม้แต่ในศิลปะอมราวดีที่มีพุทธรูปเป็นรูปมนุษย์แล้วก็ยังนิยมใช้สถูปเป็นตัวแทนการปรินิพพานอยู่เช่นเดิมนะครับต้องบอกว่าพระนอนสีหไสยาสน์เนี่ยเริ่มเกิดขึ้นในศิลปะคันธาระเป็นครั้งแรกแล้วแผ่ลงมาในศิลปะคุปตะแล้วก็ปาละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือนะครับเป็นมันจะวนอยู่ในเฉพาะอินเดียเหนือเนี่ยนะครับแต่ว่าอมราวดีเนี่ยไม่นิยมนะครับนะฮะคราวนี้ พระนอนสีหไสยาสน์เนี่ยนะครับคือการนอนตะแคงขวานะครับใช้พระหัตถ์หนุนเนี่ยซึ่งดูคล้ายกับ การนอนของราชสีห์นะครับนะด้วยเหตุนี้จึงเป็นสมการ ที่จะเน้นย้ำว่าพระพุทธเจ้ากับพระราชสีห์เนี่ยมีสมการเท่ากันนะครับราชสีห์คือกษัตริย์ของป่านะครับพระพุทธเจ้าก็เป็นจักรพรรดิแห่งจักรวาลนะครับมีสมการเท่ากันประการหนึ่งหรืออีกด้านนึงคือราชสีห์เนี่ยมีขนนะครับสีส้มนะครับมีขนคอที่แผ่มาจากหัวเนี่ยดูคล้ายกับพระสุริยะหรือพระอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าในเมื่อมีสมการเท่ากับพระอาทิตย์คือแสงสว่างแห่งธรรมะอยู่แล้วนะครับจึงมีสมการเทียบเท่ากับราชสีห์ได้ด้วยนะครับคราวนี้ ในอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจะคุยกันคือเรื่องต้นสาระแล้วก็เทวดาต้นสาระเนี่ยถ้าเกิดเห็นพระพุทธเจ้านอนอยู่ระหว่างต้นสาระคู่ก็รู้เลยว่าเป็นการปรินิพพานนะครับบางทีก็จะมีเทวดานะครับรุกขเทวดาของต้นสาระผุดขึ้นมาไหว้พระพุทธเจ้าด้วยนะครับนะด้านล่างนะครับก็จะมีพระสงฆ์สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือพระสงฆ์ร้องไห้ซึ่งเป็นแค่สมมุติสงฆ์นะครับหรือพระสงฆ์ที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมนะครับแต่มีอีกกลุ่มหนึ่งคือพระสงฆ์ที่เฉยๆนะครับก็แสดงว่าพระสงฆ์กลุ่มนี้เป็นอริยสงฆ์หรือพระสงฆ์ที่บรรลุธรรมแล้วนะครับนะก็จะแสดงให้เห็นบางทีก็จะแสดงให้เห็นพระอรหันต์องค์สุดท้ายนะครับในที่ได้รับ ที่มองที่ทันพุทธเจ้าแล้วกันนะครับพระสงฆ์องค์สุดท้ายนั้นคือพระสุภัทระนะครับนะ ใกล้ๆกันนั้นนะใกล้ๆเตียงของพุทธเจ้าก็จะมีหม้อยาสามขาด้วยนะครับพระพุทธเจ้าป่วยนะครับก็ต้องมีทานยานะครับก็จะมีหม้อยานะครับต้มยาให้พุทธเจ้านะครับมีพระมหากัสสปะนะครับที่ว่าอยู่ที่พระบาทนะครับพระมหากัสสปะเป็นพระสงฆ์สำคัญของเป็นพระสาวกสำคัญของพระพุทธเจ้านะครับแต่ว่าท่านนิยมท่านชอบธุดงค์นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ไปธุดงค์ตามที่ต่างๆตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะครับตอนที่ถวายพระเพลิงพระมหากัสสปะได้ ได้เดินทางมาถึงที่ถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าและได้กราบที่พระบาทหลังจากนั้นก็มีไฟลุกขึ้นเองถวายที่พระวรกายนะพระศพของพระพุทธเจ้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนหลังเนี่ยพระมหากัสสปะก็จะเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าในการทำสังคายนาเพราะฉะนั้นเนี่ยในการไหว้พระบาทเนี่ย นะครับแท้จริงแล้ว ในศาสนาฮินดูนะครับเวลาจะมีการเผาศพเนี่ยลูกชายก็มีคนจุดไฟนะครับนะฮะแต่ว่าพระมหากัสสปะมาไหว้พระบาทแล้วเกิดไฟลุกขึ้นมาเองแสดงให้เห็นโดยในว่าเขามองว่าพระมหากัสสปะประหนึ่งเป็นลูกพุทธเจ้านะครับประหนึ่งเป็นตัวแทนของพุทธเจ้าดังนั้นเนี่ยพระมหากัสสปะก็จะมีอำนาจเต็มในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งนะครับนะในท้ายสุดที่จะคุยกันคือเรื่องดนตรีสวรรค์นะครับเป็นเหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัติหลายตอนเนี่ย ก็จะมีดนตรีสวรรค์เนี่ยบรรเลงขึ้นเองนะครับมีเสียงสวรรค์บรรเลงขึ้นเองบางทีก็จะทำเป็นเมฆแล้วก็มีมือออกมาจากเมฆนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในศิลปะอินเดียเนี่ยมักจะแสดงดนตรีสวรรค์กับตอนมหาปรินิพพานนะครับ เรื่องแรกที่เราจะคุยกันนะครับก็คือเรื่อง สถูปเนี่ยในศิลปะอินเดียโบราณและอมราวดีเนื่องจากยังไม่มีพระพุทธรูปเป็นรูปมนุษย์นะครับก็จะใช้สถูปในการแทนปรินิพพานนะครับและไม่ปรากฏพระไสยาสน์แม้ว่าศิลปะอมราวดีจะเริ่มปรากฏพระพุทธรูปเป็นรูปมนุษย์แล้วแต่ว่าก็จะมีเฉพาะพระยืนและพระนั่งไม่มีพระนอนนะครับอมราวดีไม่มีพระนอนอันนี้ขอให้จำไว้นะครับในขณะที่พระนอนเนี่ยนะครับจะปรากฏครั้งแรกในศิลปะคันธาระนะครับ นะ ในศิลปะอินเดียโบราณและอมราวดีเองก็ยังไม่มีรายละเอียดอื่นๆที่ ปรากฏคือในสมัยในขณะที่ปรินิพพานนะครับไม่มีต้นรังคู่ไม่มีพระสงฆ์ร้องไห้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับนะรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยจะปรากฏในศิลปะคันธาระนะครับปริมาคันคันธาระเริ่มปรากฏการนอนสีอาสยาเป็นครั้งแรกพระพุทธเจ้าตะแคงขวานะครับและมีรายละเอียดอื่นๆในขณะปรินิพพานอย่างเช่นหม้อยาสามขาตรงนี้เห็นไหมฮะมีหม้อยาสามขา มีพระสงฆ์ที่กำลังร้องไห้นะครับเป็นร้องไห้สลบเลยไหมฮะนะกับพระสงฆ์สงบนะครับนั่งสมาธิสงบอันนี้คือความต่างกันระหว่างสมมุติสงฆ์กับอริยสงฆ์หรือพระสงฆ์ที่ยังไม่บรรลุกับพระสงฆ์ที่บรรลุแล้วนะครับมีต้นรังคู่นะครับแล้วก็มีเทวดาผุดขึ้นมาจากต้นรังนะครับก็ปรากฏเป็นครั้งแรกในศิลปะคันธาระเช่นกันและมีรายละเอียดหนึ่งครับที่ปรากฏเฉพาะศิลปะคันธาระอย่างเดียวคือวชรปาณิร้องไห้วชรปาณิเป็นพระโพธิสัตว์ที่ติดตามพระพุทธเจ้าเสมอนะครับทำเป็นบุคคลที่มีหนวดเครารุงรังถอดเสื้อนะครับแล้วก็ถือวัชระที่เป็นรูปกระดูกเป็นแท่งกระดูกอย่างเงี้ยนะครับแล้วทำท่าร้อง ปกติในศิลปะคันธาระวชรปาณีมักจะเดินตามนะครับแต่ว่าในตอนปรินิพพานวชรปาณีเนี่ยทำท่าร้องไห้ นะฮะ ในศิลปะวกาตกะที่ถ้ำอชันตานะครับเราจะเห็นว่ามีพระพุทธรูปปางปรินิพพานขนาดใหญ่ที่ถ้ำอชันตาที่ 26 นะครับสิ่งที่สื่อมาจากศิลปะคันธาระคือการนอนสีอาศัยยะนอนตะแคงขวานะครับและมีหม้อยาสามขาเห็นไหมฮะหม้อยาสามขาตรงนี้เป็นหม้อยาต้มนะฮะให้พุทธเจ้านะครับมีพระสงฆ์ร้องไห้กับพระสงฆ์สงบอยู่คู่กันนะครับแล้วก็มีต้นรังคู่อยู่ข้างบนนะครับนะฮะคราวนี้อยากจะให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยศิลปะวกาตกะเนี่ยนะเวลาพระพุทธเจ้านอนตอนท่าปรินิพพานเนี่ยเนื่องจากหูพระพุทธเจ้าพระกันเนี่ยเป็นพระกันยาวใช่ไหมหูก็จะแนบลู่ลงไปเพราะว่าจริงๆแล้วพระกันของพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดจากการใส่ตุ้มหูในสมัยที่เป็นเจ้าชายนะครับเมื่อบวชแล้วต่อถอดตุ้มหูออกแล้วหูนี่ก็นิ่มนะครับไม่แข็งโป๊กนะแต่นิ่มนะเมื่อนอนหูก็ลู่ไปกับพระพักตร์นะครับ นะ โอเคตอนนี้อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือดนตรีสวรรค์นะครับจะเห็นสังเกตทุกคนไหมครับว่ามีภาพของเทวดาเนี่ยกำลังตีกลองเหาะอยู่บนฟ้าอันนี้คือดนตรีสวรรค์ที่บรรลือขึ้นนะฮะหลังจากพุทธปรินิพพาน ครับ ในศิลปะปาละนะครับพุทธปรินิพพาน ยังคงนอนสีหไสยาสน์อยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือมีการซ้อนภาพสถูปขึ้นมาสถูปตรงนี้ นะครับสถูปตรงนี้นะฮะที่แล้วสถูปเนี่ยถ้าคิดในคติดั้งเดิมเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของการปรินิพพานมาแต่เดิมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเรื่องกระบวนการแกนตั้งแกนนอนมาซ้อนเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับจบสิ้นชีวิตก็คือทำเป็นแกนนอนแล้วแต่ว่า essence ของพระพุทธเจ้านะครับพระธรรมนะจะบอกว่าพระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยยังอยู่นะครับหรือว่าถ้าในคติมหายานก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยยังคงมี essence มีความเป็นพุทธเจ้าเนี่ยนะครับที่แผ่ซ่านไปทั่วจักรวาลเนี่ยยังคงอยู่นะครับความเป็นพุทธะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงแสดงออกมาเป็นสถูปในรูปของแกนตั้งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แกนนอนแกนตั้งซ้อนกันนะฮะซึ่งเราก็ได้คุยกันไปหลายรอบแล้วนะเรื่องแกนนอนแกนตั้งนะครับของจักรวาลนะครับนะลองสังเกตดูว่าตอนนี้มีดนตรีสวรรค์มีเมฆนะครับแล้วก็มีมือเนี่ยลงมาตีฉาบนะครับแล้วก็ตีกลองนะครับนะก็สังเกตว่าอันนี้คือดนตรีสวรรค์ที่แสดงภาพในศิลปะปาละเดี๋ยวสมัยอื่นจะหายไปนะครับพอเข้าสู่เอเชียอาคเนย์ดนตรีสวรรค์ก็จะหายไปนะครับถ้าสีหไสยาสน์เนี่ยนะบางภาพก็ยังคงแบนราบนอนราบกับพื้น นะครับบางด้านบางชิ้นก็เริ่มตั้งข้อศอกขึ้นมาเดี๋ยวพอในศิลปะไทยก็จะตั้งศอกแบบรูปสามเหลี่ยมอย่างชัดเจนนะครับพระสงฆ์ร้องไห้นะครับก็ยังคง ซ้อนกันอยู่นะครับนะ โอเคนะฮะคราวนี้สิ่งที่อยากจะให้ดูก็คือ หม้อยาสามขาเนี่ยหายไปนะครับแต่พระสงฆ์ส่วนพระสงฆ์ที่ไหว้อยู่ที่พระบาทเนี่ยน่าเชื่อว่าน่าจะเป็นพระมหากัสสปะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีพระสงฆ์อีกองค์หนึ่งที่ไหว้อยู่ที่พระเศียรนะครับอยู่คู่กันเนี่ยนะอาจจะเป็นพระอานนท์ก็ได้นะครับ